สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาลทวะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับการรีวิวไพ่ The Moon and Stars Tarot กันต่อนะครับ part นี้ก็เป็น part สามจุดสอง เนาะ เราก็จะมาพูดถึง Major Arcana กันต่อเลยแล้วกันนะครับ เราพูดถึงไพ่ห้าใบแรกกันไปแล้ว เรามาว่ากันต่อถึงใบที่หกกันนะครับ ไพ่ใบที่หก The Lovers keyword ของไพ่ใบนี้นั้นก็คือการถูกรบกวน ความเป็นหนึ่งเดียว ความรัก ความมั่นใจ การรวมกัน ไพ่ The Lovers นั้นเป็นสิ่งที่จะมองเห็นได้โดยสัญลักษณ์ดาวตก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความตั้งมั่นและการขอพร ถึงแม้ว่าร่างกายจิตใจเขาจะอยู่กันคนละที่ ผู้หญิงคนนั้นก็ยังจ้องไปที่พระจันทร์ที่เต็มดวง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งการให้พรและพลัง ในขณะที่คู่ของเธอนั้นกลับจ้องให้ลึกลงไปที่ตัวเธอ แสดงถึงความยกย่องเชิดชู ทั้งสองนั้นลอยอยู่ท่ามกลางพื้นที่แห่งอวกาศ เป็นสัญลักษณ์แห่งสิ่งที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ และสัญลักษณ์ของราศีมิถุนก็สามารถถูกมองเห็นได้จากด้านบนซ้ายที่อยู่ไกลๆจากเขาทั้งคู่ ความหมายของไพ่ใบนี้ก็คือ decision การตัดสินใจ The Lovers นั้นเป็นสัญลักษณ์ของการเปิดใจ ความพร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งใหม่ในเส้นทางแห่งความสัมพันธ์ แต่ว่านั่นก็ไม่ได้อยู่แค่ในความรักความโรแมนติกอย่างเดียว ไพ่ใบนี้แสดงถึงการตัดสินใจที่เราจะต้องทำเพื่อที่จะได้เลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อเราเข้ามาจงมองไปที่ผลประโยชน์ระยะยาวมากกว่าผลประโยชน์ระยะสั้น เส้นทางหรือความสัมพันธ์นั้นอาจจะมีอะไรบางอย่างที่จะต้องถูกเสียสละ ไพ่ใบนี้จะย้ำเตือนเราว่าเรานั้นมีความใคร่มากกว่าความรักหรือเปล่า เราจำเป็นจะต้องมองไปถึงอนาคตให้ได้นะ Star Message ของไพ่ใบนี้นั้นก็คือ จงพิจารณาทางเลือกของเราให้ดี และตัดสินใจให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ และยอมรับกับมัน Moon Magic Affirmation ของไพ่ใบนี้คือ ฉันอยู่ในภาวะที่ควบคุมได้ในเรื่องเกี่ยวกับความรักของฉัน นี่ก็คือไพ่ The Lovers นะครับ ไพ่ใบที่เจ็ด The Chariot keyword ของไพ่ใบนี้นั้นก็คือ การได้รับแรงกระตุ้น ความมีระเบียบวินัยต่อตัวเอง ความสำเร็จ การเดินทาง พลังงาน และการเคลื่อนไหว The Chariot นั้นเป็นสิ่งที่ถูกขับเคลื่อนโดย สตรีผู้มีจิตใจอันแข็งแกร่ง ผู้ที่ควบคุมพลังแห่งจักรวาล ด้วยความตั้งจิตตั้งใจอย่างสุดๆ เธอนั้นถูกดึงไปด้วยเสือสองตัว เธอนั้นได้ ละทิ้งโลกและออกเดินทางไปสู่จักรวาล เธอนั้นให้ความสัมพันธ์กับการให้ความสำคัญกับการเดินทางและการปรับปรุงตัว ด้วยการที่ห้อมล้อมไปด้วยดวงดาวและดวงจันทร์นั้น Chariot รถม้าของเธอนั้นก็จะแสดงถึงความสำเร็จท่ามกลางลักษณะดาวแห่งราศีกรกฎแสดงอยู่ทางด้านซ้ายและเป็นภาวะอารมณ์ที่เป็นบวกนั่นเองความหมายของไพ่ The Chariot นั้นก็คือ progress หรือการเดินหน้า The Chariot นั้นมักจะปรากฏในช่วงเวลาที่เรานั้นถูกดึงไปในสองทิศสองทางและบอกให้เรานั้นตัดสินใจว่าเราจะเลือกทางไหนดีไพ่ใบนี้จะแสดงถึงพลังแห่งจิตใจที่เราจะเปลี่ยนมันมาให้เป็นการลงมือกระทำโอกาสต่างๆจะถูกแสดงขึ้นมาให้เห็นเพื่อให้ไปสู่ความสำเร็จหรือแม้กระทั่งได้สิ่งอันเป็นเม็ดเงินจงตั้งมั่นในเป้าหมายของเราลงมือกระทำมันจริงๆและการไปถึงที่หมายนั้นจะทำให้เราได้รับรางวัลพลังของเรานั้นจะถูกใช้งานอย่างชาญฉลาดถึงแม้ว่าผลลัพธ์จะไม่ได้เป็นแบบที่เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแต่มันก็เป็นบทเรียนที่คุ้มค่าและเป็นการเติบโตทางจิตวิญญาณอีกด้วย Star Message ของไพ่ใบนี้นั้นก็คือเรานั้นสามารถก้าวข้ามทุกอุปสรรคและประสบความสำเร็จได้ Moon Magic Affirmation ของไพ่ใบนี้นั้นก็คือฉันจะมองไปที่อนาคตและเชื่อในสิ่งที่ฉันปรารถนานี่ก็คือไพ่ The Chariot นะครับไพ่ใบที่แปด Justice Keyword ของไพ่ใบนี้นั้นก็คือความเที่ยงตรงความซื่อสัตย์การมีหลักการการรักษาสมดุลการตัดสินและความเท่าเทียมมีสตรีที่จ้องไปสู่ตาชั่งซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของราศีตุลที่แสดงถึงสัญลักษณ์ของการตัดสินด้วยกฎและความจริงนั่นก็เปรียบเสมือนว่าเธอนั้นมองไปสู่จักรวาลการถือตาชั่งไว้ในมือเราจะสังเกตได้ว่าตาชั่งนั้นมันเสมอเท่าเทียมกันโดยสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นความ balance ของพลังงานระหว่างพระจันทร์และพระอาทิตย์กลางวันและกลางคืนด้านหลังนั้นเราจะเห็นพระจันทร์เต็มดวงที่ส่องสว่างอยู่ด้านบนตัวเธอคอยให้พรให้แก่สถานการณ์ต่างๆด้วยความสนุกสนานและส่องแสงไปสู่สถานการณ์ที่เรามองไม่ค่อยเห็นความหมายของไพ่ใบนี้ก็คือ truth หรือความจริงไพ่ justice นั้นแสดงถึงความซื่อสัตย์และการยึดกับกฎเกณฑ์ในสถานการณ์ต่างๆหรือแม้กระทั่งชีวิตในบ้านหรือแม้กระทั่งที่ทำงานเรานั้นเป็นคนที่จริงต่อผู้คนที่อยู่รอบตัวเราหรือเปล่าถ้าหากว่ามันไม่เป็นแบบนั้นการกระทำของเรามันก็คงต้องการคำตอบอะไรสักอย่างไพ่ใบนี้เป็นสัญลักษณ์ว่าเรานั้นถูกกระทำแบบที่ไม่ได้รับการชั่งน้ำหนักให้ดีพอและเมื่อผ่านช่วงระยะเวลาไป ทุกๆอย่างมันจะมีความชัดเจนมากขึ้น ทั้งวิธีการและเหตุผลว่าทำไมเราถึงเจอแบบนี้ ในอีกด้านหนึ่งนั้น บางทีบางคนที่อยู่รอบตัวเราอาจจะมีความรู้สึกผิดบาปที่ใช้ประโยชน์จากความใจดีของเราและมองเป็นความอ่อนแอ ไพ่ใบนี้จะแสดงถึงความสมดุลระหว่างชีวิตในบ้านและที่ทำงานด้วยเช่นเดียวกัน Star Message ของไพ่ใบนี้นั้นก็คือ จงมองหาคำตอบที่เราต้องการและยอมรับความจริงนั้นให้ได้ Moon Magic Affirmation ของไพ่ใบนี้นั้นก็คือ ฉันจะค้นหาความสมดุลในทุกๆสิ่งที่ฉันทำนั่นเอง นี่ก็คือไพ่ Justice นะครับ ไพ่ใบที่เก้า The Hermit keyword ของไพ่ใบนี้นั้นก็คือ การมองเข้าไปสู่ตัวตนภายใน การแยกออกจากสิ่งอื่น ความผิดหวัง การทดสอบต่อตัวเอง การศึกษา และการแยกออกมาอย่างโดดเดี่ยว The Hermit นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น เป็นภาวะที่จำเป็นต่อการตรัสรู้ เขานั้นนั่งอยู่บนสุดยอดของทางช้างเผือก ด้วยดวงตาที่ปิดสนิท เขาใช้เวลาในการให้กับตัวเอง ด้านบนเขานั้นมีสัญลักษณ์แห่งราศีกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่แสดงถึงความ perfect ในรูปแบบของความละเอียดละออถูกทุกจุดนั่นเอง รวมถึงสัญลักษณ์ของจากราศีอื่นๆ ก็ยังรายล้อมอยู่รอบตัวเขา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความต้องการที่จะให้ทุกคนนั้นถอยออกห่างจากตัวเรา สิ่งเดียวที่เขาต้องการในตอนนี้คือปัญญา ดวงดาวที่จะส่องสว่างให้แก่ท้องฟ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่จะแสดงถึงคำตอบของคำถาม ความหมายของไพ่ใบนี้นั้นก็คือ solitude หรือความสันโดษนั่นเอง Star Message ของไพ่ใบนี้อ๋อข้ามมาอันหนึ่ง ต้องว่าถึงความหมายกันต่อก่อนเนาะ นี้เป็นช่วงเวลาของการสะท้อนภาวะอารมณ์ของตัวเอง ในขณะที่ดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเป็นศัตรูกับเราไปเสียหมด ณ ขณะนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการร่นถอยจากจุดที่เราเริ่มต้นเส้นทางเดินต่างๆ เรานั้นจะรู้สึกว่าเราอยากจะหายใจเข้าออกให้ลึก พยายามที่จะใช้เวลาในการค้นหาตัวเอง เรานั้นต้องการความเงียบสงบ เราอาจจะไปหลบซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงนี้ หลบออกจากเพื่อนฝูงและครอบครัวออกไปก็เป็นได้ Star Message ของไพ่ใบนี้นั้นก็คือ จงใช้สถานการณ์นี้อย่างคุ้มค่า ในเชิงของการเรียนรู้ เรานั้นจะค้นพบอะไรบางอย่างที่มีค่าอย่างแน่นอน Moon Magic Affirmation ของไพ่ใบนี้ก็คือ ฉันจะให้เวลาแก่การทำสมาธิเพื่อที่จะให้จิตวิญญาณของฉันเติบโตขึ้น นี่ก็คือไพ่ The Hermit นะครับ ต่อมาคือไพ่ใบที่สิบ The Wheel of Fortune keyword ของไพ่ใบนี้นั้นก็คือ ความสำเร็จ การเติบโต การเคลื่อนไปข้างหน้า การได้รับพร การไปตามจังหวะ ไพ่ The Wheel of Fortune นั้น ประกอบไปด้วยสัญลักษณ์ของจักรราศีทั้งหมด ซึ่งนั่นแสดงถึงไม่ว่าเราจะอยู่ราศีไหน ก็เป็นราศีที่เท่าเทียมกันกับราศีอื่นนั่นเอง ได้รับพรเสมอเหมือนกัน สัญลักษณ์ดวงจันทร์ทั้งสี่ที่อยู่ในสี่ขั้นตรงกลางของวงล้อนี้ แสดงถึงพลังอันเต็มเปี่ยม ความตั้งมั่น การให้อภัย และการลงมือทำ ซึ่งนั่นเป็นสัญลักษณ์ของการเคลื่อนไปอย่างสม่ำเสมอ ดวงดาวต่างๆนั้นหมุนรอบวงล้อนี้ และคอย support พลังงานให้แก่มัน ความหมายของไพ่ใบนี้ก็คือกามา หรือว่ากรรมนั่นเอง ความเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งที่หลบเลี่ยงไม่ได้ และโชคชะตานั้นก็อยู่ข้างเรา เรานั้นได้รับพรด้วยความโชคดี ด้วยเวทมนต์แห่งจักรวาล ดวงดาวและดวงจันทร์ ทุกอย่างนั้นกำลังจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้น การงาน เรื่องที่บ้าน ความสัมพันธ์ การเงิน และอาชีพ ในขณะที่การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นกำลังมา ไพ่ใบนี้จะนำพามาซึ่งการเติบโต และการเคลื่อนไปโดยการเกิดโอกาสต่างๆ การเชื่อมโยงทางจิตจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้น ไพ่ใบนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของจุดจบของความโชคร้ายนั่นเอง Star Message ของไพ่ใบนี้นั้นก็คือ การเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกกำลังเกิดขึ้น วงล้อกำลังหมุนไปแล้ว Moon Magic Affirmation ของไพ่ใบนี้นั้นก็คือ ฉันศรัทธาในโชคชะตา และให้โชคชะตานั้นนำทางฉันไปในทางที่ถูกต้อง นี่ก็คือไพ่ The Wheel of Fortune นะครับ ต่อมาไพ่ใบที่ สิบเอ็ด Strength Keyword ของไพ่ใบนี้นั้นก็คือ ความมีเกียรติ ความมั่นใจ ความศรัทธา ความไม่โลเล ความเที่ยงตรง การคาดคะเน และความจำ บุรุษที่วางมือไว้บนศีรษะของสิงโตนั้น เป็นสัญลักษณ์ของการควบคุมพลัง ว่าพลังที่ยิ่งใหญ่นั้นอยู่ภายในมือของเขา เขานั้นไร้ซึ่งความกลัว ด้วยความศรัทธาเป็นอย่างยิ่งว่าเขาคงจะไม่ถูกโจมตี ความสามารถที่จะมีความมั่นใจและมีอำนาจ นั่นคือสิ่งที่จะทำให้เขานั้นสามารถจัดการกับความโกลาหลรอบๆเขาได้ สัญลักษณ์แห่งราศีสิงห์นั้นถูกเห็นได้อย่างชัดเจน ในขณะที่สิงโตนั้นก็แสดงถึงความซื่อสัตย์ รวมถึงแสดงถึงความทุ่มเทต่ออะไรบางอย่างอีกด้วย ความหมายของไพ่ใบนี้ก็คือ bravery หรือความกล้าหาญ จงแบ่งแยกสิ่งที่สูงกับสิ่งที่ต่ำ และให้เวลาในการที่เรา จะเอาชนะภาวะอารมณ์ของตัวเอง ตอนนี้เราจะต้องเป็นหนึ่งเดียว เป็นสิ่งอันสอดคล้องกันกับตัวเรา เพื่อที่เราจะได้เข้าใจสถานการณ์ และหยิบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ตัวเราเอง จงกล้าหาญและยืนหยัดต่อสิ่งที่เรานั้นเชื่อ เพราะว่าเรานั้นก็ได้รับความช่วยเหลือและความรักจากสิ่งที่อยู่รอบๆเราเช่นเดียวกัน การกระทำอย่างกล้าหาญสูงส่งคือไพ่ใบนี้ มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องแสดงให้ชัดเจนว่าเรานั้นคิดและรู้สึกอย่างไร ถ้าหากว่าเรานั้นยังไม่ได้ทำ จงอุทิศตนให้แก่การพัฒนาตัวเอง ในขณะที่พัฒนาสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราไปพร้อมๆกันด้วย เรานั้นไม่มีทางที่จะรู้มากพออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจะต้องหาความรู้เพิ่ม การตีความเพิ่มเติมของไพ่ใบนี้ก็จะแสดงถึงสุขภาพที่ดีและร่างกายที่แข็งแรงด้วยเช่นเดียวกัน Star Message ของไพ่ใบนี้นั้นก็คือ จงยึดมั่นในจุดยืนของตัวเอง และทำในสิ่งที่ถูกต้อง จงดูให้ดี รอในจังหวะที่เหมาะก่อนที่จะลงมือทำมันจริงๆ Moon Magic Affirmation ของไพ่ใบนี้ก็คือ ฉันนั้นปลอดภัยและมั่นใจในทุกสิ่งที่ฉันทำ นั่นก็คือไพ่ Strength นะครับ ต่อมาไพ่ใบที่ สิบสอง The Hangman Keyword ของไพ่ใบนี้นั้นก็คือ ความพอใจ ความสุข การได้พัก ความสงบ และการปล่อยมันไป The Hangman นั้นคือการถูกแขวนให้กลับหัวด้วยขาด้านขวาของเขาที่ถูกมัดไว้รอบพระจันทร์เต็มดวง เท้าซ้ายของเขาแสดงถึงความเป็นอิสระ และจริงๆแล้วเขาก็สามารถที่จะออกจากภาวะนี้ได้ ถ้าเขาต้องการ เขานั้นจ้องมองไปสู่ท้องฟ้าที่มืดสนิท ด้วยพลังรอบๆตัวเขาทำให้เขานั้นสงบและรู้สึกไม่มีปัญหาอะไร เขาพึงพอใจกับสถานการณ์นี้อยู่แล้ว เขารู้สึกถึงสิ่งที่อยู่รอบตัว ในขณะที่อยู่ในห้วงนี้ แสงต่างๆของดวงดาวก็มาปรากฏอยู่รอบศีรษะของเขา ซึ่งนั่นแสดงถึงความคิดภายในที่ตื่นขึ้น การรับรู้สิ่งใหม่ หรือการตรัสรู้นั่นเอง ความหมายของไพ่ใบนี้นั้นก็คือ stillness หรือการอยู่นิ่งๆ เราอาจจะรู้สึกว่าถ้าหากเรานั้นเจอสถานการณ์อะไรที่หยุดนิ่ง เราอาจจะรู้สึกปลอดภัยในสถานการณ์ณตอนนี้ จงใช้เวลาในการหายใจเข้าออก แล้วก็มองไปรอบๆตัวสักหน่อย เราอาจจะพลาดอะไรบางอย่างไป หรือว่ามองข้ามสิ่งที่เรามีไปนั่นเอง ไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่แห่งจิตวิญญาณ มันกำลังบอกให้เรานั้นทำสมาธิพินิจพิเคราะห์และตัดสินสถานการณ์ทำเรื่องนี้ไปตามลำดับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำสิ่งต่างๆ คนเดียว และมองไปสู่ตัวผลงานของตัวเราเอง มันจะทำให้เรานั้นหาตำแหน่งที่ดีขึ้นของเราได้นั่นเอง Star Message ของไพ่ใบนี้นั้นก็คือ จงพยายามที่จะเห็นสถานการณ์จากหลายๆมุมมอง Moon Magic Affirmation ของไพ่ใบนี้นั้นก็คือ ฉันจะรออย่างมีความหมาย และฉันจะใช้เวลาอย่างคุ้มค่า เพื่อที่จะให้กำเนิดแก่ไอเดียใหม่ๆ นี่ก็คือไพ่ The Hangman นะครับ ก็ประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับไพ่ Major Arcana part ที่สองนะครับ ก็มาได้กันอีกนิดหน่อย แล้วเดี๋ยวก็ part หน้าน่าจะจบ Major แล้วเราค่อยไปว่ากันต่อนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part หน้านะครับ ก็วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะเป็นพระอภัยมณีกับฤภูคีตานะครับ เราก็คงจะมาเจอกันในหัวข้อนี้วันจันทร์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกด Like กด Share กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ